ในเรื่องของการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร หนึ่งครับ ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจถึง คำอธิบายของสมรรถนะ ที่เป็นคำอธิบาย ตาม คำอธิบายระดับของสมรรถนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ ในเรื่องของการ ความสามารถในการพัฒนาคน แล้วก็ในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ หรือว่า strategic thinking แต่การไปทำความเข้าใจในคำอธิบายของสมรรถนะนะครับ เป็นการทำความเข้าใจในเชิงของวิชาการ เป็นตัวหนังสือที่อธิบายว่าเอ๊ะในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ท่านจะต้องมี คุณลักษณะ หรือท่านจะต้องมีพฤติกรรมที่แสดงออก อย่างไร แต่เวลาไปทำข้อสอบ ข้อสอบ จะแปลงเอาคำอธิบาย ที่เป็นพฤติกรรมเนี่ย ไป ไปแปลงเป็นเป็นเป็นการวัดถึง สิ่งที่ท่านจะต้องแสดงออก คือข้อสอบไม่ไม่ถามที่ความจำ ถามถึงทักษะในการในการคิด ถามถึงทักษะในการทำงาน ถามถึงวิธีการในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบว่าท่านมีวิธีการในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ อย่างไร พี่ยกตัวอย่างครับ ในตัวอย่างคำถามที่เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับสมรรถนะ สิ่งที่ท่านจะต้องไปเจอก็คือเป็นทักษะในการตัดสินใจในการทำงาน ท่านนึกถึงความเป็นจริงครับว่าในการทำงานท่านเกี่ยวข้องกับ หนึ่งประชาชน ท่านย้อนกลับไปดูว่า ในการทำงานที่ผ่านมาท่าน ทำอะไร กับประชาชนเอาไว้บ้าง ประชาชนต้องการอะไรและท่านทำอย่างไร ประการที่สองครับ ท่านต้องทำงานกับผู้บังคับบัญชา เมื่อท่านถูกมอบหมาย ภารกิจท่านถูกมอบหมายงานจากผู้บังคับบัญชาแล้วท่านทำอย่างไร ท่านถูกมอบอ่าท่านถูกมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในหลายๆอย่างพร้อมๆกันท่านต้องทำอย่างไร แล้วกับเพื่อนร่วมงานล่ะท่านทำอย่างไร คำว่าเพื่อนร่วมงานในที่นี้นะครับไม่ใช่เฉพาะเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในตึกในสำนักงานกับท่านนะครับ คำว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยรวมไปถึงเพื่อนร่วมงานที่ อยู่ ต่างองค์กรต่างหน่วยงานต่างกระทรวงต่างทบวงต่างกรมอย่างในเทศบาลในอบตของท่านเนี่ยในเขตของพื้นที่ท่านเนี่ย มีหน่วยงานราชการที่ทำงาน ร่วมกันกับท่าน แต่ อยู่คนละกระทรวง อยู่คนละกรมอยู่คนละหน่วยงาน ท่านทำ ท่านทำกับเพื่อนเหล่านี้อย่างไร รวมไปถึงสิ่งที่ท่านต้องมีก็คือการทำงานร่วมกับผู้ใต้บังคับบัญชา อีกสิ่งหนึ่งครับ สิ่งที่เป็นทักษะ ที่ท่านจะต้องมีในการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับก็คือ ลักษณะงาน คือคือการบริหารงานว่าท่านมีวิธีการในการบริหารงานท่านมีวิธีการในการทำงานอย่างไร นะครับ ซึ่งในการการสอบในรอบนี้ ท่านจะไปทำความเข้าใจ ในตัวชี้วัดในระดับของสมรรถนะ อย่างเดียวไม่เพียงพอครับ ท่านจะต้องทำความเข้าใจแปลงเอาตัวชี้วัดต่างๆเหล่านี้นะครับไปเป็นพฤติกรรม แล้วก็ ไปฝึกตัดสินใจในการทำข้อสอบ อย่างในวันนี้นะครับ พี่วุฒิยกตัวอย่างคำถาม ผู้บังคับบัญชาของท่านนำรถยนต์ส่วนกลางไปใช้ส่วนตัว ท่านทำงานในหน่วยงานนี้และท่านจะทำอย่างไร ท่านจะนิ่งเฉยรอเวลาให้มีเรื่อง หรือท่านจะ ใช้หลักการว่าไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน หรือแนะนำให้หยุด หรือท่านจะแจ้งในที่ประชุมประจำเดือนการใช้รถยนต์ส่วนกลาง เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวท่านมากครับ หลายท่านครับไปเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆหลายท่านเจอเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ ว่ามีเพื่อนร่วมงานหรือมีผู้บังคับบัญชา ของท่านหรือมีหัวหน้าส่วนราชการที่ท่านเห็นในหน่วยงานของท่านเนี่ยแหละครับที่เอารถยนต์ส่วนกลางไปใช้ส่วนตัว ไปเป็นการไปแสวงหาประโยชน์ส่วนตัว ท่านจะทำอย่างไรท่านจะเฉยไม่ยุ่งไม่เกี่ยว รอเวลามีเรื่องกูค่อยซ้ำ หรือท่านจะยึดหลักบอกเอ้ยกูไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนหรือท่านจะเดินเข้าไปเอ้ยอย่าทำนะ มัน ไม่ควรทำหรือให้หยุดกระทำการกระทำนะหรือท่านเอาเรื่องนี้ไปพูดในที่ประชุมประจำเดือน เนี่ยนะครับก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ ท่านจะต้องฝึกฝนเรียนรู้ว่าท่านจะทำอย่างไร กับท่านที่กำลังรับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับท่านสามารถที่จะพิมพ์หนึ่ง backslash choice ที่ท่านเลือกส่งกลับมาในช่องแชทได้หรือท่านมาเจอคลิปนี้ภายหลังเนี่ยท่านก็ มาคอมเมนต์ภายหลังได้นะครับว่าท่านจะเลือกคำตอบในข้อไหน ระหว่างท่านจะนิ่งเฉย หรืออยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยหรือท่านจะ บอกให้หยุดหรือท่านจะเอาเรื่องนี้ไปเข้าที่ประชุมประจำเดือน นะครับ ตัวอย่างที่สองครับ มีผู้อำนวยการกองนำกระดาษที่ใช้แล้วเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในวันที่หนึ่งหรือสิบหกของทุกเดือนแล้วท่านจะทำอย่างไร ท่านอย่าคิดไปเองนะว่าวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเขาทำอะไร ใช่ไหมแล้วท่านท่านจะทำยังไงท่านจะบอกเอากระดาษที่ใช้แล้วคือกระดาษ reuse คือหน้าหนึ่งใช้ไปแล้วอีกด้านหนึ่งยังไม่ใช้เขาเอาไปใช้ประโยชน์ต่อเนี่ยท่านจะทำอย่างไร หรือข้อนี้นะครับ มีประชาชนในพื้นที่ถูกกักตัวจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นคำถามที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงของมีการแพร่ระบาดของเชื้อโรค แล้วเขาก็ถามว่าแล้วท่านจะทำอย่างไร นะครับมีประชาชนในพื้นที่ถูกกักตัวจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเพิ่มขึ้นท่านเป็นผู้บริหารท่านจะทำอย่างไร นะท่านจะทำงานที่บ้านจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหรือท่านจะประสาน อาจจะจะประชาสัมพันธ์ประสานสัมพันธ์ทุกช่องทางที่ประชาชนสามารถที่จะ รู้หรือว่าท่านหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือท่านจะช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ แบบนี้นะครับ นั่นมันเป็นคำถามที่เอ๊ะเราตัดสินใจ ข้อนี้ก็ไม่น่าจะผิดตัดสินใจตัวเลือกนี้ก็ไม่น่าจะผิดมันก็น่าจะถูกมันเหมือนกันนะ นะมันทำให้ท่านตัดสินใจยากลำบากขึ้นนะครับ หรือในตัวอย่างที่ที่สี่ครับ ผู้บังคับบัญชามอบหมายในสิ่งที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนและท่านจะทำอย่างไร นี่ ถ้าหากว่าท่านถูกมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ท่านทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ท่านจะปฏิเสธ หรือท่าน จะแนะนำให้ไปมอบคนอื่นหรือ ท่าน จะ รับมาแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ ทำให้ดีที่สุด หรือท่านจะรับมาและสุดท้ายก็บอกว่า ทำไม่ได้ นี่ มันก็จะเป็นการวัดถึงการตัดสินใจของท่านครับว่าท่านจะแก้ไขปัญหา ภายใต้สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ อย่างไร หรือในกรณีของข้อที่ห้าครับที่ประชุมประจำเดือนถกเถียงเรื่องงานแก้ไขปัญหาขยะในชุมชน ท่านย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่ แล้วก็มีประสบการณ์มาก่อนแล้วท่านทำอย่างไร ท่านมีประสบการณ์ท่านจะเอาประสบการณ์ของท่านไปใช้ หรือท่านจะเฉย นี่มันก็เป็นการวัดถึง คุณลักษณะในการตัดสินใจของท่านครับว่าถ้าหากว่าท่านมีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดการขยะ ซึ่งคำถามนี้ก็คือเป็นคำถามในห้องสอบในรอบที่ผ่านมานี่แหละว่าท่านมีประสบการณ์ในเรื่องนี้แล้วท่านทำยังไงโดยหลักการเขาต้องการที่จะให้ท่านเนี่ยเอาประสบการณ์ของท่านที่มีเนี่ยไปใช้ เอาประสบการณ์ของท่านที่มีไปใช้ นะครับงั้นท่านเอาประสบการณ์ที่มีไปใช้เนี่ยนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่าปฏิเสธเพราะไม่เคยทำมาก่อน ตัวเลือกที่สองบอกว่าแนะนำให้ไปศึกษาดูงานที่ที่เดิมก่อน ที่เดิมของท่านท่านท่านไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้บอกนะแต่ว่าเออให้ไปดูงานที่เดิมนะ เนี่ยนะครับหรือ ให้ ใช้ประสบการณ์ปรับแก้ไขหรือรอให้ที่ประชุมถามความคิดเห็นท่านมีประสบการณ์แต่ว่าท่านท่าน ไม่ไม่บอกทันทีแต่ท่านใช้วิธีการ ให้ที่ประชุมถาม เนี่ยนะครับ ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับท่านจะต้อง รู้ถึงความเข้าใจ ในกฎหมายต่างๆเหล่านี้นะครับว่าท่าน จะต้องทำความเข้าใจในทักษะเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะให้ท่าน นำไป ใช้ในการเตรียมตัวสอบนะครับท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับซึ่งเป็น กลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิและเพื่อนจะใช้เป็นพื้นที่ในการแจ้งข้อมูลแจ้งข่าวสารในการเตรียมตัวสอบ รวมไปถึงเขาจะบอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้เข้าสอบนะครับที่ต้องรู้ถึงวันเวลาสถานที่ในการสอบ ดูรายละเอียดเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนขอบคุณที่รับชมนะครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบคลิปนี้สวัสดีครับ